ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้นะครับเราเอาการทำงานนะครับในการตัดผมชายของสถาบันออกแบบทรงผม KTO by Academy มานำเสนอ มาชี้แนะมาบอกกล่าว แล้วก็มาแจมและมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ให้กับน้องๆ ให้กับหลายๆ คนที่รักสายวิชาชีพหรือรักการตัดผมชายครับจุดแรกนะครับ ผมมีการเริ่มลักษณะ point ในที่นี้ก็คือจุดของด้านจอนะครับ โดยการไล่กึ่งของเฟดโดยการเก็บลายเก็บแนวลักษณะของทรง เพื่อให้มีความ smooth ให้มีความกลมกลืน และให้มีความสลวย แล้วก็มีความสวยงาม โดยการไล่ขอบเกี่ยวมาครับ เสร็จแล้วนะครับผมมาการขอบในโซนของซีกหน้า การคอนขอบต้องยอมรับความจริงนะครับ ยุคสมัยใหม่นะอดีตนะครับ ปัจจุบันมีความแตกต่างกันสมัยใหม่นะครับ ถ้าเป็นทรงกึ่งของวัยรุ่น หรือเป็นแนวของวินเทจเป็นแนวของผมชายที่เขาเรียกว่ากึ่งที่เขาชอบความหรูความทันสมัย ก็ต้องมีการกันขอบการจรแล้วก็การด้านหลังนะครับ ให้มันมีความคม มีความ smooth แล้วก็มีความสวยงาม ครับวันนี้เราเอาเทคนิค วันนี้เราเอาการทำงาน วันนี้เราเอาเวอร์ชั่นของการตัดในสไตล์เรามาเผยแพร่มาแชร์ มาเน้นลักษณะกรอบของทรง หรือมาเน้นการทำงานในรูปลักษณ์ของการทำงานในกึ่งของ KTO Academy นะครับ หลังจากที่เรามีการใช้ clipper เก็บทรงเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็มาใช้ลักษณะของใช้กรรไกรโดยการลดน้ำหนักของเส้นผมคำว่าลดน้ำหนักในที่นี้ผมเขาค่อนข้างที่จะหนานะครับ หนามากๆ พอเราใช้การใช้กรรไกรดิวเจาะหรือการไล่ใช้กรรไกรไล่เนี่ยมันจะมีความ soft ความพลิ้ว แล้วก็มีความสลวยออกมา ครับการตัดหรือการไล่ลักษณะของทรง หรือการเก็บขอบลักษณะของทรง เพื่อเราต้องการนะครับทุกอนุมูลทุกสัดส่วนนะครับให้มันมีความกลมกลืนและมีความสวยงามครับ จากเทคนิคของการซอย จากเทคนิคของการไล่ทรง หรือจากเทคนิคของการเซตหรือจัดทรงนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหลักการหรือเป็นการทำงานที่นะครับที่เรานำเสนอและที่เรามาบอกกล่าวครับอย่าลืมนะครับการทำงานในลักษณะของผมชายนะครับ อย่างของสถาบัน KTO Academy เราจะเน้นถึงโครงสร้าง เราจะเน้นถึงศีระเราจะเน้นถึงลาย และเราจะเน้นถึงแนวในลักษณะของการทำทรงความหมายของผมก็คือนะครับลายก็คือการเก็บลักษณะขอบของด้านล่าง โดยการไล่ในลักษณะกึ่งของไล่ให้มากลมกลืนกับส่วนของด้านบน ส่วนการเก็บนะครับลายแนวและจุดต่างๆนะครับ ก็คือการขอบหรือการจัดแต่งของทรงเนี่ยเพราะเราต้องการให้มันมีความคมสวยงามครับ เป็นการเรียนรู้นะครับ เป็นการทำงานเสร็จแล้วนะครับ เรามาใช้ใบมีดคำว่าใบมีดในที่นี้ความหมายของผมก็มาการและแต่งขอบ แต่งลายแต่งแนวแต่งลักษณะของจร หรือแต่งลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความสวยงามว้าวครับแป๊บเดียวนะครับนะทรงแล้วรูปแบบออกมาได้มีความสวยครับสวยสวยงามมากนะครับ เป็นความเด่น เป็นความเก๋แล้วก็เป็นมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ในลักษณะของการตัดผมชายครับการเรียนรู้นะครับอย่าลืมนะครับไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงแต่เราใฝ่ฟ้านะครับ เราหาวิชาแล้วเราก็หาหลักการนะครับว่าจุดแรกเราควรจะต้องเริ่มจุดไหนนะครับแล้วสูงหนาต่ำบางอยู่ขนาดไหนนะครับ อย่างเช่นนะครับ เรามีการคุยนะครับว่าวันนี้ต้องการทรงสูงไหมต้องการต่ำไหมนะครับ จริงๆก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างเขาด้วยนะครับสรีระรูปหน้ารูปตาหรือ body เขานะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญคำว่าองค์ประกอบในที่นี้ความหมายของผมก็คือการที่เราตัดเราดูสรีระสรีระก็คือโครงสร้างเขาหรือใบหน้าเขาใหญ่หรือหัวเขาใหญ่ เราอาจจะให้มีเนื้อผมนิดนึงเพื่อไม่ให้ดูหัวหลิ่มนะครับ แต่ใบหน้าโครงสร้างเขาเล็กเนี่ยอาจจะมีลักษณะของผมสั้นนิดนึง ก็เพื่อให้เข้ากับโครงสร้างหรือสรีระเขานะครับ แต่แล้วทั้งหลายทั้งปวงก็คือขึ้นกับยุคกับสมัยนะครับคำว่ายุคในสมัยก็ผมว่านะครับทรงอันไหนที่เป็น in trend นะครับนะเขาก็จะนำพามาเองนะครับ สั้นยาวก็ขึ้นอยู่ที่ความเขาต้องการนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับเรามา dry นะครับ dry หรือ blow dry โดยการเป่าเซตของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนว่า เสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นร้าน barber เลยนะครับโดยมีการตบแป้งนะครับนะใช้ใบมีดเสร็จนะครับปัดแป้งร้าน barber ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีแปรงสวยๆนะครับ ผมเห็นนะครับแปรงใหญ่ๆนะเขาก็จะปัดปั๊บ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 วันก่อนนะครับไปตัดที่ชลบุรีนะวันพ่อแห่งชาตินะครับ และได้ไปร่วมสมัยกับช่าง barber เขาโอ้เขามีเสน่ห์ครับเขาตัดผมออกมาได้สวย สวยงามมากนะครับ ผมชายครับครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับดิษภักดีหรือเจ้าของ KTO Academy 086 ครับ 796 ครับ 4858 ครับ สวัสดีครับแล้วเราพบกันเจอกันใหม่